สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศในวันแรกของมาตรการล็อกดาวน์และก็เคอร์ฟิว สิบสี่ วันนะครับ ซึ่งจังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งใน สิบ จังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้มเลยครับ และยอดผู้ป่วยยังพุ่งไม่หยุดนะครับ โดยยอดสะสมตั้งแต่เดือนเมษายนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คนแล้วนะครับ และก็เสียชีวิต สามสิบสอง คน เราเริ่มจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงครับ ทั้งตำรวจทหารและฝ่ายปกครองเริ่มตั้งด่านตรวจ เพื่อควบคุมการเดินทางออกนอกจังหวัดอย่างเข้มงวดนะครับ โดยมีการตั้งด่านตรวจหลัก เก้า จุดในเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัด ทั้งรอยต่อจังหวัดสงขลา ทั้งรอยต่อจังหวัดพัทลุง นครศรีธรรมราช และ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ รวมทั้งจุดตรวจในแต่ละอำเภอทั้ง สิบหก อำเภอ โดยผู้ที่จะเดินทางออกจากจังหวัดสงขลาต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นนะครับ รวมทั้งมีหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนด้วยนะครับ ส่วนบรรยากาศที่สภ.หาดใหญ่ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ได้มีประชาชนมายื่นเรื่องขออนุญาตเดินทางออกนอกจังหวัดอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ต้องเดินทางไปทำธุระทำธุรกิจส่วนตัวและเดินทางกลับบ้านนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเคอร์ฟิวนะครับ แต่ผู้ที่จะมาขออนุญาตครับ จะต้องเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนมาแล้วเท่านั้นนะครับ ซึ่งมีการเข้มงวดครับวันนี้ส่วนบรรยากาศตามร้านอาหารต่างๆ ซึ่งห้ามนั่งรับประทานอาหารในร้าน และต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้น จากการลงพื้นที่ตรวจสอบบรรยากาศนะครับ พบว่าในวันแรกของการล็อกดาวน์ครับ มีร้านอาหารบางแห่ง เช่นร้านขายข้าวแกง ร้านน้ำชาครับ ต้องปิดร้านชั่วคราวนะครับ เพื่อรอดูสถานการณ์ เนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่จะมานั่งทานในร้านนะครับ จึงต้องปิดไปก่อนและปรับเปลี่ยนรูปแบบการขายเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ หรืออาจจะปิดตลอดช่วง สิบสี่ วันที่มีการล็อกดาวน์นะครับ ขึ้นอยู่กับร้านแต่ละแห่งนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศดีเดย์ล็อกดาวน์และก็เคอร์ฟิววันแรกนะครับ อย่าลืมนะครับ คืนนี้ครับ ตั้งแต่ สามทุ่มจนถึงตีสี่ห้ามออกจากบ้านอย่างเด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่จำเป็น ส่วนร้านอาหารก็ปิด สองทุ่มนะครับ แล้วมาดูกันครับว่า สิบสี่ วันหลังจากนี้ยอดผู้ป่วยจะลดลงหรือไม่ครับ